ว่าเวลาไปไหนไอ้ถึกมันตามไปทุกที่
ไอ้ถึกเนี่ยนะอาจารย์ โอ้ย
นี่ไง
อาจารย์ มีแต่หัวจะตามไม่ได้ยังไง
เดี๋ยวฉันก็จะเสกต่อแขนต่อขา ให้มัน
ต่อแขนต่อขา
เงียบสิ อ้าวพลิกก็ติดหวยถึกแล้ว ไอ้ถึก ไป อ้าวไปได้แล้วไอ้ถึก ไป
ข้าเห็นแล้ว กะ โครงกะโหลกเดินได้ด้วย
ไปถึกไป
โครงกระดูก ที่อยากจะฟันกับมันให้มันรู้ดีรู้ชั่วกันไปเลย
ตาคงเป็นหมอผีฉันกลัวพี่สู้มันไม่ได้
แล้วหมอผีตายไม่เป็นหรือยังไง
ไปกันเถอะ
เสียงอะไร นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนแล้ว
ดูนั่นสิ หนีเร็วพี่มาก
นาค ไม่ทันแล้ว ทางลงทางลง นาค เดี๋ยวพี่จะสู้กับมันเอง
ช่วยไปด้วยนะ
อาจารย์เป็นไรอาจารย์
อาจารย์ ยุ่งอาจารย์นี่
อาจารย์
ไอ้ตึกของข้าถูกทำลายแล้ว
อ้าว หมายความว่าไอ้ม่านี่มันเก่งกว่าผีที่อาจารย์เลี้ยงไว้เหรอ อ้าวแล้วอาจารย์ทำไงอ่ะ
มันคงถูกอาถรรพ์อะไรอย่าง
แล้วทำไงดี
นั่ง
ทันไหวแน่นะ
ข้าจะเอา ไอ้หงพลายออกมา สว่างแล้วล่ะ ไม่ได้แล้ว กลับไปละ
อ้าวอาจารย์
ก็หน้าที่ของพวกเองละ
เอาเดี๋ยวสิอาจารย์
ไปก่อนละ
อาจารย์เนี่ย
อะไรวะ ไอ้ข้าหายมากมันเจอวะ ไป
โถ่เอ้ยพี่ ก็อย่าเอาแต่พูดแซ่ ต้องเล่นเลย
จังเนี่ยนะ
พี่มาก
ลงดิลงไปสิ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเล่นมีดแซ่
เป็นยังไงบ้างจ้าพี่มาก
พวกมันหนีเตลิดไปหมดแล้ว นอกจากไอ้หมอผี
ฉันว่าพี่อย่าไปสนใจดีกว่าเราเก็บข้าวของไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะ
นาค พี่บอกแล้วไง พี่จะไม่หนีไปไหน
ไอ้พ่อเร็ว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 พ่อเดินชาย
เลยพ่อกำนันต้องไปรีบ
เร็วไปจับมันเลยไปเลย
ไปฉันไม่ยอมไม่
ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
ยอมจริงต้องรู้เรื่องไม่ต้องจับนี้แน่ๆเลยงานเนี้ย
มันเป็นเรื่องแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้โอ้โห อะไรเรา
นี่ พวกเอ็งนี่จะให้ข้าไปจับใครวะ
เอา
ฮะ
ก็ไปจับไอ้บุญมากอะไปแล้วพ่อไปไม่ต้องพูดมากแล้ว
ไปเลยพ่อ
เดี๋ยว
นี่คือ
ปล่อย
เป็นอย่างนี้ที่มาเนี่ยยกพวกมารุมพวกฉันจ้ะ
เออใช่มาจับมันไป
นี่
ปล่อยก่อนให้ข้าได้ซักความสักนิดเถอะวะ มันมีกี่คน
คนเดียวโดดๆเลยจริงๆ
แล้วพวกเรามีกี่คน
แค่3 คนโดดโดดจ้า
ปัดโธ่เอ้ยแล้วคนเดียวจะมารุม3 คนได้ยังไงใครก็ได้ยินเขาหัวเราะเยาะตายเลย
<laughs> นี่ว่าแต่ว่าพวกเองเนี่ยไปมีเรื่องอะไรกับมันหรือเปล่าล่ะ ฮะ มีหรือเปล่า
ก็เรื่องไอ้พวกเนี่ยจะฉุดเมียฉันน่ะสิ
เฮ้ย อ๋อ ไอ้มาก นี่เอ็งกล้าบุกมาถึงนี่เลยเหรอ ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดจ้าหยุดแล้ว
พ่อผู้ใหญ่มานี่ก็คงจะมีเรื่องอะไรกับฉันใช่ไหม
ความจริงมันก็ไม่มีอะไรมากนะพ่อกำนัน คือว่าทิดมากกับนางนาคเนี่ยนะเขามาหาฉัน แล้วเขาก็มาขอร้องให้ฉันมาบอกกับพ่อกำนันกับทุกๆคนที่นี่ด้วยว่าเวลานี้มันทั้งสองคนเนี่ยอยู่กินกันเป็นผัวเมียกันแล้ว
ฉันไม่รับรู้
นี่ เอ็งคิดจะเป็นชู้กับเมียเขาเหรอ อย่านะไอ้ยอด เอาละ เป็นอันว่าข้ารับแจ้งไว้ก็แล้วกัน นะ แล้วเองสองคนก็ไปทำมาหากินกันตามปกติไป นะถ้าหากว่ามีเรื่องเดือดร้อนข้องใจอะไร ก็บอกกับผู้ใหญ่เขาหรือไม่ก็มาแจ้งกับข้า กำนันยิ่งผู้ให้ความยุติธรรมเสมอ
เข้าใจมากกำนัน เข้าใจดีแล้วนะเข้าใจดีแล้วงั้นก็ กลับสิเรา กลับ
นะ อะไรอะไรอะไร ไม่เข้าท่า ไม่ได้เรื่องไม่เป็นสัตว์รส
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเซ่อใช่ไหมมีดี นับวันเนี่ยฉันยิ่งเห็นแต่พี่ยอดที่ไม่เอาไหนขึ้นทุกวัน
นี่เองอย่ามาซ้ำเติมข้านักนะนางหยาด
จริงสี่เท้านะยังรู้จักพลาดนักปราชญ์ยังรู้จักพลั้ง
พวกเองอะเหรอนักปราชญ์แค่มันจะมาคุยเดี๋ยวก็ถุยซะนี่
ไม่ต้องถุยหรอกจ้าแค่อ้าปากก็กลัวหงอแล้วจ้า
มีตั้ง4 3 4 คนไม่ให้คนเดียวเขารุมตีมาแล้วแถมพ่อกำนันยังฆ่าโทษด้วยอีก
โธ่ ข้าน่ะไม่ยอมแพ้มันง่ายๆหรอกเว้ยยังไงข้าต้องหาทางใหม่ให้ได้
แน่นอน
แต่ตอนนี้ข้าอยากจะร้องไห้อะ
อ้าว อะไรอยู่ดีๆแล้วพี่ยอดจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็ป่านนี้นะไอ้บุญมากอ่ะมันเจยจมแม่นาคของข้าเนี่ย เละไปถึงไหนแล้ว
อย่าพูด
พี่ยอดไอ้เรื่องนี้ฉันพอจะเดาได้จ้ะพี่ กำลังข้าวใหม่ปลามัน
พอแล้วพอแล้วพี่ยอดมันใหญ่พอแล้ว
เฮ้ยอย่า เฮ้ย นี่เอ็งกำลังไม่พอใจอะไร ฮะ เป็นอะไรวะ
ไม่มีอะไรอ่ะไม่ต้องมาสนใจฉันหรอกเรื่องของพี่ยอดเอาให้รอดก่อนเถอะนะ
เกิดอะไรขึ้น
พี่มากน้ำจ้ะ
ชื่นใจจัง
กลัวแต่จะเป็นเฉพาะตอนใหม่ๆเท่านั้นนะสิ
โถนาค พี่ไม่เคยรักใครเลยนะจ๊ะ
หากมีคนอื่นเข้ามาชอบพี่มากล่ะ
ใครที่ไหนก็จะตาบอดมาชอบคนอย่างพี่อะ
ลูกสาวลุงกำนันนะคนนึงแล้วล่ะท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลย
อะไร นี่หึงกันแล้วเหรอเนี่ย
นาคเป็นคนขี้หึงนะพี่ ทั้งๆที่รู้มันไม่ดีก็อดไม่ได้อะถ้าคนหนึ่งมีใครมาแย่งพี่มากไปล่ะ
นาคก็คงจะเสียใจร้องไห้มากเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้สิแต่ที่แน่ๆฉันเป็นไม่เอาไว้
แน่อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
ไอ้บุญมี เอ็งมาได้ยังไงวะเนี่ย
กับสร้อยเขาเอาเขาทำข้าวปลาอาหารมาแล้วฉันก็ถือมาให้จ้ะ
ให้ข้าใช่ไหม
เอาไปสิเอา
ขอบใจนะสร้อย
โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเปิดดูได้ไหม
เนื้อ
แต่ว่า
โอ้โหน่ากินจังเว้ย
นี่นาคอย่าไปสนใจแม่ฉันดีกว่านะ อย่าลืมสิว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะ
กินน้ำซะก่อน
จ้ะ
ลดแรง แค้นมากข้าเสียผิดไป คืนนี้ข้าจะไปเล่นงานให้ คิดแค่ครึ่งเดียวเว้ย
ข้าอยากให้อาจารย์หาวิธีอื่นนะ
พ่อกำนันเอาค่าโทษพวกฉันเอาไว้ว่าห้ามมายุ่งกับไอ้มากอีกอาจารย์
งั้น อาจารย์เล่นงานมันแบบนิ่มๆเลยได้ไหมเล่นแบบนิ่มๆอ่ะ
ว่าแต่ว่าเองจะต้องการอะไร
นาค ฉันอยากได้ นางนาคมาเป็นของฉัน
อยากได้นะ น้ำมันพลายสิ แต่ <laughs> ผู้หญิงนะ ถ้าโดนน้ำมันพลายเขาละเมิง <laughs> ติดหนับใช่ละ
มีของดีก็ไม่บอกอาจารย์
โอ้แล้วทำไมอาจารย์ไม่บอกก่อนนะ
ยิ่งติดลึกเข้าไปอีก
อันนี้ อาจารย์จะคิดราคาเท่าไหร่นะ ฉันจะจ่ายไม่อั้นเลย
จริงเลยอาจารย์
อยากได้
แต่ของมันหมดแล้ว
โอ้โห
ตรงนี้ไม่นวด
พูดให้ดีใจ
ใช่
แต่มันไม่ยากหรอกถ้าพวกเองต้องการน่ะ อยากได้มั่งไหม
อยากได้มาก
อยากได้มาก
อยากได้
อยากได้จริงนะ
จริงจริง
จริงหรือเปล่า
จริง
อีก3 คืนไว้ จะหามาให้
ไอ้เวรไปสิไปสิไปสิ
ซ้ำ
อยาก
แล้ว
อยากได้ของดีมันต้องเสี่ยงอย่างนี้เหรอพี่ แล้วถามจริงอ่ะพี่ไม่กลัวมั้งเหรอ
<laughs> กลัวว่า แต่ข้าพยายามข่มใจเอาไว้อะนะจะไม่ให้กลัว นี่ไอ้เมฆเองรู้ไหมว่าไอ้น้ำมันพลายนี่คือสุดยอดของชายเชียวนะใครได้ไปสุดยอดจริงๆ
พี่สุดยอดแน่นะ
แน่สิ
งั้นพี่ต้องสัญญากับฉันนะว่าพี่ได้มาต้องแบ่งฉันบ้างฉันจะไปป้ายนางสร้อยป้ายเสร็จก็ให้นางสร้อยเนี่ยมาหาฉันฉันก็จะนอนคอยนางสร้อยที่บ้าน
มันอยู่ตรงไหนกันวะ
ท่านนี่ท่าน
โธ่
อาจารย์มองหาอะไรฮะ
ก็หลุมศพนางช้อยสิ
โอ้ยป่านนี้มันไม่เน่าไปหมดแล้วอาจารย์
นางช้อยมาตายพลาย ก็จะเอาเทียนลนเอาน้ำมันพลายมาเข้าใจเปล่า นั่นไง
นั่นไง ไปสิไปสิ แต่เรา พี่อาจเฮ้ยข้ารู้แล้วนะเขาไปแล้ว
อากาศเย็นสบายจังเลยนะจ๊ะพี่มาก
แต่สำหรับพี่นะ ถ้าพี่ได้อยู่ใกล้ๆหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่สบายไปหมด
ปากหวานจังเลยนะ เสียงอะไรอะพี่มาก
อ๋อ เสียงหมาหอนน่ะ น่ากลัวหรือเปล่าจ๊ะ
นิดหน่อยจ้ะ ฟังแล้วมันวังเวงใจ บ้านเราใกล้ป่าช้าด้วย
แต่พี่ว่านะ คนน่ะน่ากลัวกว่าผีอีก ผีไม่มากวนคนก่อนหรอก นอกเสียแต่ว่า คนจะไปกวนผี แต่สิ่งที่สำคัญ เราควรจะทำดี
ดีผีคุ้มใช่ไหมจ๊ะ เนี่ย นาคตั้งใจจะทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศล ให้กับวิญญาณทุกๆคนที่นี่
ดีแล้วล่ะจ้ะ น่าจ้ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว พี่ว่าเรานอนกันก่อนดีกว่า ถึงเวลาผี จะอยู่ส่วนผี แล้วก็คนอยู่ส่วนคนได้แล้วนะจ๊ะ
พี่มาก วันนี้น่าจะไปตลาด พี่มากจะเอาอะไรไหม
พี่ไม่ต้องการอะไรหรอกนะ ต้องการตัวนาคกับหัวใจนาคก็พอแล้ว
งั้นวันนี้กินข้าวเปล่าก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวสินางจะรีบไปไหนเรา ถ้ามีนาคอยู่ใกล้ๆก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ แล้วรีบกลับมานะ
จ้า
ไปอดหลับอดนอนกันมาจากไหนเนี่ย ไปนอนกินบ้านกินเมืองกันหรือยังไง ตื่น ตื่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตกแล้ว อะไร เฮ้ยอยาก ช้าแล้วเหรอเนี่ย
จะเที่ยงแล้วจ้ะ
โอ้ย นอนไม่เต็มตื่นเลย เปียกหมด
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ก็เอาสิ ก็เอาสิ ดีสิฉันจะได้ไม่ต้องล้างหน้า โอ้ย
เฮ้ยพอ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 
เล่นอยู่นั่นแหละจะแปรงฟันได้ไหมหัวเราะเดี๋ยวก็ยันตูมก็
โอ้ยพี่ยอดเดี๋ยว เมื่อคืนนี้พวกพี่ยอดไปไหนกันมาเหรอ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้
เฮ้ยใช่เร็วเฮ้ยอาจารย์สั่งให้พวกเราไปเอาของดีไง
ของอะไรของอะไร
คือก็ ไปตี ไปละคือก็
ไปไง
โอ้ยแล้วมันอะไรกันน่ะ อะไรพวกนี้ หน้าตาก็ไม่ยอมล้าง ข้าวปลาก็จะไม่กิน อะไรกันอะ
น้ำมันพลายนี่นะ
น้ำมันพลายนี่นะ ใช้ได้ครั้งเดียว ต้องระมัดระวังและรอบคอบ เลือกใช้ได้เพียงคนเดียว เอาไหม เขย่าขวดก่อนใช้นะ
อาจารย์ ทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ
<laughs> ของดีก็มีน้อยสิเว้ย ให้ไปเยอะเดี๋ยวพวกแกก็ไปป้ายกันทั้งหมู่บ้าน
ฉันจะใช้กับคนคนเดียวเท่านั้น
ฉันก็เหมือนกันอาจารย์
แล้วไปป้ายใคร อ๋อนึกออกแล้วแม่หยาด
เฮ้ยไม่ได้
ทำไมไม่ได้ก็ฉันก็ชอบแม่หยาดอยู่เหมือนกันนี่นะ
เฮ้ยแต่นางหยาดมันเป็นน้องของข้านะเองจะมาทำเล่นๆกับน้องข้าไม่ได้
ใครบอกว่าฉันทำเล่นนะฉันเอาจริงนะพี่ยอด
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้น้ำมันพรายของอาจารย์คงเนี่ยนะมันจะใช้ได้ผลขนาดไหน เองจะมาทดลองกับน้องข้าไม่ได้
แล้วถ้าเกิดฉันจะทำล่ะ
ก็จะต้องเห็นดีกันไง
อ้าวแล้วฉันจะทำยังไงอะเนี่ย
ไม่ยาก ไม่ยากเลย ฟังให้ดี แวะตลาดก่อนเป็นไงเพื่อไปเจอสาวๆสวยๆเข้าอะนะไอ้ชดเอ้ยเอ็งก็จะได้ลองน้ำมันพรายของอาจารย์คงว่ามันจะได้ผลแค่ไหนให้ข้ากับพี่ยอดเขาดูจริงไหม
ดีไหม
ดีไหม
ดี
ดีก็ไปยืนทำไมเรา
อย่างนั้นสิ
นี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
ช่างฉันเถอะนะ
ขายยังไงจ๊ะ
3 บาท
อ๋อ
อ่อนๆนะคะ เนี่ยกำนี้ก็สวย
ดีแล้วนะอันเนี้ย
สร้อย อ้าวนาค มาคนเดียวเหรอวันนี้ฮะ
พี่มากก็ทำงานน่ะ
นี่บอกพี่มากเขาด้วยนะว่าถ้าว่างๆอ่ะฉันจะไปเยี่ยมพี่มากเขา
ก็ไปซะเลยวันนี้สิ มาตามหน้าตามหลังอยู่ได้หน้าเบื่อ
นี่มานี่ ไม่ดีหรือไง